สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชีวิตการทำงานครับ วิถีเกษตรอีสานยุคใหม่นะครับ ยุคพัฒนานะครับ พัฒนามาพัฒนาก็ดูเอานะครับ นี่การให้น้ำนะครับ เนื่องจากว่าภาวะแล้งจัดนะครับ และก็ร้อนนะโอ้ ทีมเถ้าแก่ก็ต้องตรงไหนที่ไม่สามารถที่จะขุดบ่อบาดาลได้ก็ นำเอาเทรลเลอร์ครับเนี่ยเป็นถังน้ำมันเก่านะครับนะมาขนน้ำนะครับ เพื่อจะมาลดมาลาดนะครับ ใส่แปลงอ้อยโอ้ ได้หลายเติบวะครับเนี่ยได้จากไร ต่อเที่ยวเนี่ย
สองใบสามใบครับ
ต่อเที่ยวนี่เนาะ
เขาบ่สูบหลายครับ
จักเที่ยวมือหนึ่ง
มันก็แล้วแต่ว่าสิปล่อย
โอ
ปล่อยแห้งปล่อยปล่อยค้อยครับ
ที่แรกนึกว่าจะเป็นระบบไปน้ำหยด
อยู่มันสากของมันรออยู่ไปครับปล่อยลาดเลย
ลอยลาดเลยเนาะโอ้
มันแล้งมันถ้าน้ำหยุดมันต้องมีฝนนำครับ
เออมันได้กินน้ำมันก็สดชื่นขึ้นเนาะอ้อยก็ได้
ลาดไหล
บาดาลนั่นคือสิบ่ทันบาดาลแห้ง
บาดาลก็บ่ทัน้
โอ ยยังสิ
ปลูกน้ำหยดนี่
เรียบร้อยเลย
ทางบ้านปลูกน้ำหยดนี่บ่เกิดเลยอ้อยน่ะ
บ่เกิดเล่นบ่ทางไปจวดมันเป็นหินแห่แม่นหรือ
แม่น ตีดินทางบ้านเพิ่มเนี่ย
เออ
ตีตีดินบ่มุนนะ
โอ
มันเป็นก้อนโค้โลเคเลมันหยดน้ำบ่แต่ฝนตกมามันก็สิ
อ่า
มันสิเกียบตอนนี้มันบ่ตกเลย
อืม
มันเป็นช่องว่างหลายดินมันบ่
มันบ่เก็บว่าไงมันบ่เก็บ
แม่นครับหน้าดินบ่แจบมันเนี่ย
บ่เก็บ
ถือน้ำมันยุบเลยเนาะ
เออแม่น
มันก็สโลปน้ำแม่นครับ
กันบ่เก็บอ้อยก็บ่เกิดเด้
เออเป็น ให้มาห่าง
ฮ้อนหลายแรงหลายเฮ็ดไป ไป โอ้เทรลเลอร์หัวลากมาเลย เอาปรากฏการณ์ใหม่นะครับนี่นะ สิ่งนี้ไม่เคยเจอนะครับในรอบยี่สิบสามสิบปีนะครับนี่ครั้งแรก <laughs> แรกครั้งแรกเนี่ยโอ้ยเบื้องหน้ามันแห้งเลย
เจ้าสูบอยู่ไหนข่อยเจ้าหดน้ำอยู่ไหน
ฮะ
เจ้าหดน้ำอยู่ไหน
ผมไม่ได้หัวข่อยที่ไปเสียภาษีอยู่ โคกมินเขาก็เลยเห็นพวกเจ้าก็เลยแวะถ่ายคลิป
เจ้าซื้อถังพันลิตรก็มีตัวรถ
เออมีหลายอย่าง
แม่นครับ
เจ้าข่อยไปหดกับ แก้เสรอน้ำแล้วไปหดอ่ะ
ถังพันลิตรโอ้ยข้าวเดียวมันไปหัวใส่รถอ้อย
เออ
อ้อยปลูกไม้น่ะ เปิดลูกเขาว่าหายเบิดน้ำ
ว่าเบิ้ลแหละ อ้อยไม่ได้ดินบ่แน่นเด้ก็คืออ้อยตัวเด้ เออนี่ครับก็ได้กินแล้วนะ ว่าเราก็ไปดูเกษตรกรนะครับ รดน้ำยางวันนี้ก็มาดู เถ้าแก่ใหญ่นะครับรดน้ำอ้อยนะ โอ้ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับมันร้อนมันแรงซะเหลือเกินนะฝนก็ไม่ตกนะครับ ก็ต้องหาวิธีการแล้วครับนะเนื่องจากว่า อ้อยนี่ก็ตายเยอะนะครับเดี๋ยวสัดส่วนนะครับในการส่งอ้อยเข้าโรงงานนี่ก็ต่ำนะครับ ก็ต้องหาวิธีการนะครับนะ สิ่งไหนพอทำได้ก่อนก็ทำไปก่อนแล้วครับช่วงนี้นะโอ้ เอาใจช่วยทุกทีมงานครับทุกเถ้าแก่เลยนะครับปีนี้นะถือว่าเป็นการลงทุนที่บานปลายมากเลยนะครับ นี่นะโอ้ ใช้เทรลเลอร์หัวลากเลยครับนี่ วันหนึ่งก็สองสามเที่ยวแล้วครับนะ เที่ยวหนึ่งสามหมื่นลิตรก็อยู่ที่ประมาณสองถึงสามไร่นะครับ โอ้เอา โอ้ยมันก็ได้กินน้ำมันก็สดชื่นขึ้นนะครับนี่ เออ ปล่อยไปอย่างนี้นะครับนะ เอาดูแค่ต้นไม้ตัวนี้ก็ยังเหี่ยวนะครับใบยังเหี่ยวนะครับมันจะร้อนแรงขนาดไหนนะ เอฟ ซี นะดูเลยนะครับนี่ โอ้ขนาดเป็นพืชธรรมชาตินะครับนี่นะอ่า เอา ดูว่าฝนจะตกมาวันไหนนะครับนี่โอ้ ต้องใช้เทรลเลอร์นะครับหัวลากนะ ในการขนน้ำมาให้ ใส่ให้กับแปลงอ้อยนะครับ ต้องหาวิธีการนะครับ เอาใจช่วยทุกทีมงานนะปีนี้นะครับ หรือว่าต้นทุนจะบานปลายนะครับเราก็มาลุ้นกันว่าราคาอ้อยจะดีไหมนะครับปีนี้นะ สัดส่วนนะครับ อ่า demand supply นะครับมีความต้องการอ้อยขนาดไหนนะครับนี่ถ้าไม่ให้ก็อย่างนี้นะครับอ้อยเหี่ยวอย่างนี้เลยนะ เอฟ ซี นะ อ่าใบนี่กรอบเข้าเลยครับนะ ใบนี้กอดเข้าหากันเลยนะครับนวงอีกคันหนึ่งครับให้น้ำเหมือนกันนะครับเลยนะใส่ถังนะครับนะ โอ้ เอาเอาเอาใจช่วยนะครับ นี่ อืม นะเป็นถังเชื้อเพลิงเก่านะครับนะ อันนี้ก็มาล้างล้างออกแล้วก็ใส่น้ำนะครับ โอ้ร้อนแรงนะครับตอนนี้นะ เอาคลิปนี้ก็สั้นๆ เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ องค์การบริหารส่วนตำบลโคกขมิ้นนะครับเพื่อจะไปเสียภาษีนะเอาคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ